ราศีใดนะครับจะได้บ้านได้รถก่อนสิ้นปีโอ้นะครับนับจากวันนี้ไปถึงสิ้นปีเลยนะผมจะเลือกไพ่12ใบใบละ1ราศีเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และก็12ครับมาดูซิตึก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 เพราะว่าคุยไว้เยอะราศีมีนราศีมีน <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่หน้าแหกเลยนะอัพดูนะครับราศีแรกราศีมังกรครับได้ไพ่อะไรนะครับ2ดาบครับช่วงนี้ราศีมังกรยังต้องเหนื่อยยังต้องต่อสู้ครับพวกไพ่2ดาบยังไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องทำต้องฝ่าฟันต้องรอไปก่อนราศีกุมครับได้ไพ่อัศวินดาบอัศวินดาบก็ต้องบอกว่าฝ่าฟันต้องเพียรพยายามความอุตสาหะความมุ่งมั่นยังต่อไปอุ๊ยราศีมีน <laughs> ราศีมีนครับได้ไพ่ว้าย Tower เลยยังนะครับคนราศีมีนอาจารย์ขอโทษด้วยตึกถล่มเลยอ่ะขยันต่อไปครับต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันมาดูครับราศีเมษครับได้ไพ่ราชินีเหรียญโอ้โหนี่แหละครับราชินีเหรียญครับราศีเมษดวงดีนั่งแท่นก่อนแล้วครับมีโอกาสได้บ้านได้รถก่อนสิ้นปีมาดูครับราศีพฤษภครับได้ไพ่ราชินีไม้เท้าความขยันความกระตือร้นการต่อสู้ก็ยังเป็นไพ่ต้องอดทนต่อราศีเมถุนครับได้ไพ่5ดาบยังติดอุปสรรคยังมีเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆนะครับมาดูครับราศีกรกฎครับได้ไพ่9เหรียญราศีกรกฎก็ใช้ได้ครับมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถก่อนสิ้นปีนะนี่ครับราศีกรกฎราศีต่อไปครับราศีสิงห์ได้ไพ่ราชินีถ้วยราบเรียบนิ่งนะครับความสงบเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ราศีสิงห์ยังเรื่อยๆราศีต่อไปครับราศีกัน The High Priestess ราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ความฝันครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องสู้ครับความฝันมีโอกาสจะเป็นจริงได้นะครับราศีต่อไปครับราศีตุล6ดาบต้องบอกว่าใช้การเวลานะครับช่วงนี้ต้องใช้เวลาต่อสู้ต่อไปนะครับราศีต่อนะครับพิจิกครับได้ไพ่4ถ้วยยังไม่ได้ดังใจยังต้องเหนื่อยยังต้องมีอุปสรรคนะครับราศีต่อไปราศีสุดท้ายราศีธนูได้ไพ่ The Empress อันนี้เป็นไพ่ดีนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมีความโดดเด่นราศีธนูมีโอกาสได้บ้านครับจากนะครับวันนี้ไปถึงสิ้นปีและได้บ้านได้รถมาดูนะครับราศีที่เด่นๆนะครับราศีเมษครับราศีนะครับ กรกฎครับ ราศีนะครับธนูครับ และก็ปิดท้ายด้วยราศีนะครับกันครับ ได้ไพ่ The High Priestess เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับต้องบอกว่ามีความโดดเด่นตามราศีที่เอ่ยมามีโอกาสได้บ้านได้รถก่อนสิ้นปี ส่วนราศีอื่นก็ขยันต่อไปลุยต่อไป แม้อาจารย์มงคลก็ยังได้ Tower เลยยังไงก็แล้วแต่ไปทำบุญไปทำสิ่งต่างที่ดีแล้วกัน ช่วงนี้เรายังไม่โดดเด่น แต่ช่วงหน้าในอนาคตถ้าเรายังขยันอยู่ยังประสบความสำเร็จก็ยังทำได้อยู่นะครับวันนี้ก็นะครับมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายท้ายสุดของนะครับรายการพราวพยากรณ์พบกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ทุกวันอังคารนะครับนะเวลาบ่าย 3และบ่าย 5 โมงเย็นสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความกตัญญูอย่าลืมคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณของเราและก็สิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่ทำให้ดีที่สุดหน้าที่การงานนะครับยุคมันมีปัญหากัน แต่เราต้องมีสติมีปัญหาสิ่งต่างๆอะไรเราแก้ไขกันได้ ใช้ความใจเย็นและทุกอย่างจะพาไปได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ